เฮ้ยวัยรุ่น สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยบีกลับมาพร้อมกับหน้าหนาวช่วง winter ที่จะเข้ามานะคะ เพราะนี่ก็เดือนพฤศจิกาแล้วเนาะบีก็เลยจะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลผิวหน้าในหน้าหนาวค่ะปัญหาที่คนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเจอในช่วงหน้าหนาวก็คือผิวแห้งจมูกก็ลอกคือหน้าหนาวทีไรเนี่ยบีมีปัญหาผิวทุกรอบ แล้วก็ผิวตามตัวก็จะแตกนะคะ เพราะว่าพื้นฐานเราเป็นคนที่ไม่ได้มีผิวชุ่มชื้นอะไรมากก็เลยจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลผิวหน้า เริ่มจากการล้างหน้าเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าการล้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยผิวก็จะอุดตันนะคะ วันนี้เนี่ยบีก็จะขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ จืดเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ Hanajirushi ค่ะ มีคนบอกว่ามันได้รางวัล เอ่อเขาเรียกว่า cleansing ที่แบบโลชั่น cleansing ที่ล้างหน้าแบบได้ดีที่สุดฮอตที่สุดของญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยมีคนสอยมาฝากนะคะ จริงนะบีค่อนข้างจะชอบเครื่องสำอางของญี่ปุ่นเป็นพิเศษ เพราะหลายๆตัวก็ดีมากๆ ตัวนี้บีจะบอกว่าเป็น cleanser ที่ดีมาก แล้วก็ดีแบบจริงๆ เท่าที่บีเคยใช้มาแล้วบีก็ชอบตัวนี้มากเลย ให้ดูเนื้อว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เขาอะค่ะ มันจะเป็นใสๆเหมือนกับที่เราเคยใช้ทั่วกันทั่วไปกันแหละเวลาที่เราล้างหน้าก็เป็นเขาเรียกว่ายังไงอะเป็น cleanser ที่เป็นใสแบบนี้แล้วข้อดีของ cleanser ที่เป็นน้ำแบบนี้ก็คือ มันจะไม่อุดตันรูขุมขน เพราะบางทีที่เราใช้เป็น oil อะค่ะแบบใช้แล้วแบบนวดๆอย่างเงี้ยมันก็จะอุดตันแล้วสิวก็จะขึ้น แต่ว่าการที่เป็นน้ำแบบนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่อุดตันรูขุมขนเลยโดยเฉพาะตัวนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำมันไม่มีสารเขาเรียกว่ายังไงอะสารปนเปื้อนต่างๆ หรือว่าแบบสารอันตรายต่างๆ คือไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ทำให้เวลาที่เราใช้กับผิวเราอะค่ะ ไม่แพ้ชุ่มชื้น ไม่แห้งไม่แตกไม่ระคายเคืองไม่อะไรเลย แล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้แบบชัดเจนมากๆล้างแบบเกลี้ยงเลยโดยเฉพาะรองพื้นคอนซีลเลอร์นี่คือล้างออกหมดนะคะ ก็จะมีพวกเอ่อ อายไลเนอร์อะไรเงี้ยบีก็ลองดูลิปต่างๆ พวกนี้เนี่ยก็คือใช้แล้วก็ยังโอเคนะ คือลบได้สะอาดมาก ตรงนี้น่าจะเป็น moist นะคะบีชอบที่มันเป็น moist แต่มันไม่มันไม่มีน้ำมันไม่อุดตัน อันนี้คือข้อดีที่เจ๋งมากๆของเจ้าฮานาจิรุชิตัวนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือมีส่วนผสมของเขาเรียกว่าสารบำรุงผิวไปในตัวเวลาที่เราใช้ทำความสะอาดผิวเนี่ยมันก็เลยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นแนะนำว่าสาวไทยที่เคยใช้เครื่องสำอางของญี่ปุ่นไม่ว่าจะแบรนด์ไหนล้างหน้าอะไรยังไงเนี่ยตัวนี้ต้องลองบีเลย recommend เลยว่าแบบมันดีจริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเป็น favorite ของบีแล้ว ถ้าเทียบกับ cleanser ตัวอื่นตัวนี้มา win แล้วก็ชนะค่ะ หลังจากเอ่อฮานาจิรุชิแบบใช้ cleansing ของเขาเราชอบใช่ไหมบีก็เลยสอยตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าของ Hanajirushi ค่ะ ตัวนี้นะคะ Hanajirushi Face Washing Cream ค่ะ ก็คือปกติที่ญี่ปุ่นเนี่ยแบรนด์ของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสิ่งที่ฮิตกันที่หลาย ๆ คนแบบเฮ้ยแบบไปเที่ยวเราต้องสอยหรือต้อง pre-order ต้องไป EVEANDBOY ต้องซื้อมา ก็คือวิปโฟมใช่ไหมที่แบบปูพองพูพูพูอะไรเงี้ย บีก็ชอบใช้นะวิปโฟมแล้วมันมีเคล็ดลับการใช้อยู่เดี๋ยวจะแนะนำเลยก็คือหลังจากที่เราใช้วิปโฟมให้ฟองฟูๆแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ให้ทิ้งไว้ที่หน้าประมาณห้านาทีแล้วค่อยล้างออกเพราะว่าไอ้ไอ้โฟมพวกเนี้ยมันจะแบบไปดูดสิ่งสกปรกเนี้ยออกมาหมดเลยไอ้ตัวนี้ก็เป็นวิปโฟมอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ดีจริงๆเพราะว่ามันล้างได้หมดจดมีลองล้างเดี่ยวๆอ่ะคือลบพวกรองพื้นอะไรเงี้ยได้ดีมากๆแต่จะเหลือก็คือพวกลิปติกอะค่ะที่อาจจะแบบไม่ได้สะอาดหมดจดแต่ว่า พวกมาสคาร่ากับตาอะไรเงี้ยคือเอาอยู่เหมือนกันนะแต่แนะนำว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะล้างสะอาดยังไงก็เพื่อความปลอดภัยของผิวแนะนำว่าให้ใช้ cleansing ดีๆก่อนที่จะล้างโฟมนะคะตัวนี้เนี่ยเนื้อโฟมก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ เป็นขาวๆก็เหมือนกับ วิปเอ่อโฟมทั่วไปนะคะแล้วก็พอตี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 ฟองฟองก็ฟูเลยแหละฟูคือแบบฟูเยอะมากๆก็เลยถือว่าชอบนะเป็นตัวที่ชอบมากตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของกรดอะมิโนสิบเอ็ดนะคะแล้วก็มีน้ำแร่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเวลาที่บีใช้แล้วก็เลยรู้สึกได้เลยว่าหลังจากล้างออกมาคือผิวยังชุ่มชื้นแล้วก็ดึงดึงอะไรเงี้ยเลยอะคือดึงดึงเออคือผิวมันแบบชุ่มชื้นจริงๆบีตัวนี้เขาจะเด่นในเรื่องของเรื่องสิวนะคะก็คือใช้แล้วสิวไม่ขึ้นไม่มีสิวแล้วมันก็แบบขจัดสิ่งอุดตันในแบบรูขุม